สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น มีการสร้างระดับต่ำสุดระหว่างวันนะคะ ที่บริเวณ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบหกจุดห้าเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดหกแปดศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ Gold Spot ระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบสองจุดเก้าสอง ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐตามความเชื่อมั่นที่เพิ่มมากขึ้นต่อคาดการณ์ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้จากข้อมูลบ่งชี้การชะลอตัวลงของเงินเฟ้อสหรัฐอย่างไรก็ดีนะคะจากการส่งสัญญาณของเฟดต่อแนวโน้มการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงและยาวนานจนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลงกลับสู่เป้าหมายของเฟดอย่างยั่งยืน ค่าเงินดอลลาร์จึงมีแนวโน้มเคลื่อนตัวในระดับสูงคอยกดดันให้ราคาทองคำฟื้นตัวอย่างจำกัดขณะที่ทองคำยังคงได้รับมุมมองเชิงบวกจากสถานการณ์ความเสี่ยงทางการเมืองและการคลังทั้งสหรัฐและฝรั่งเศสรวมถึงความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอย่างดัชนี พี ซี อี ที่จะประกาศในวันศุกร์รวมถึงการแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดเพื่อหาสัญญาณทิศทางดอกเบี้ยของเฟดต่อไปแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสามร้อยห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ และ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่ปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ขาย สี่หมื่นห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขาย สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ